สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับวันนี้นะครับจะขอมาพูดคุยเรื่องของสงครามราคานะครับระหว่างบุฟเฟ่สุกี้ MK นะฮะกับตี๋น้อยนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะฮะ ทันทีที่ MK นะครับออกโปรโมชั่นบุฟเฟ่สุกี้ราคา 299 บาทออกมานะครับ ทางสุกี้ตี๋น้อยนะครับก็โต้กลับทันควันนะครับโดยออกโปรโมชั่นบุฟเฟ่สุกี้ในราคา 199 บาทออกมาสู้นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีราคาที่ถูกกว่า MK ถึง 100 บาทเลยทีเดียว ทำไมนะครับสุกี้ตี๋น้อยนะครับจึงต้องตั้งราคา บุฟเฟ่ของตัวเองนะครับต่ำกว่า MK ถึง 33% นะฮะทั้งที่ก็ขายสุกี้นะครับเหมือนกันนะฮะมีหม้อมีผักมีเนื้อมีน้ำจิ้มนะครับแต่ทำไมตี๋น้อยนะครับจึงตั้งราคาถูกกว่า วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาหาคำตอบนะฮะเพราะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของราคานะครับแต่มันคือกลยุทธ์แล้วก็ตำแหน่งทางการตลาดนะฮะที่ถูกวางไว้นะฮะ ข้อแรกเลยนะครับก็คือทางตี๋น้อยอะครับเน้นจับตลาดที่เป็น mass market นะครับในขณะที่ MK นะครับจะเน้น premium experience นะครับหรือ premium market นั่นเอง MK นะครับคือร้านที่สร้างภาพลักษณ์ว่าสินค้าของตนเองนะครับมีคุณภาพดีสะอาดครอบครัวมากินได้ทุกวัยนะฮะส่วนตี๋น้อยนะครับคือร้านที่เน้นคนรุ่นใหม่นะครับนักเรียนนักศึกษานะครับ พนักงานกินเงินเดือน ที่อยากที่จะทานบุฟเฟ่ในราคาที่จับต้องได้นะฮะ ตี๋น้อยจึงต้องตั้งราคาถูกลงเพื่อที่จะให้คนนะครับเข้ามาทานได้ทุกวันไม่ต้องรอวันสิ้นเดือนนะครับที่เงินเดือนออกถึงจะมาทานได้ ข้อที่2นะครับก็คือคุณภาพของวัตถุดิบนะครับต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยนะฮะเพราะ MK นะครับใช้เนื้อที่เกรดสูงกว่านะฮะมีระบบ QC ที่ซับซ้อนกว่าทั้งในแง่ของโรงงานแล้วก็สาขานะฮะ น้ำซุปน้ำจิ้มผักแล้วก็เนื้อสัตว์ของ MK อะครับมีมาตรฐานสูงกว่า แล้วก็ต้นทุนก็สูงกว่าตามนะฮะ ขณะที่ตี๋น้อยนะครับจะใช้วัตถุดิบที่เกรดรองลงมานะฮะเพื่อที่จะควบคุมต้นทุนนะครับให้สามารถตั้งราคาถูกได้ ข้อที่3นะครับก็คือ สงครามราคาเพื่อที่จะแย่งตลาดระหว่างกันนะครับโดยตลาดบุฟเฟ่ในไทยนะครับมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะฮะ ถ้าหากคุณไม่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับแบบ MK ที่อยู่ในตลาดมานานนะครับแล้วก็อยู่ในตลาดมาก่อนเนี่ยการที่คุณจะเข้ามาใหม่อะฮะคุณก็ต้องใช้ราคาเป็นตัวสู้นะฮะเพื่อที่จะดึงลูกค้า ให้มาร้านของคุณให้มาลองทานนะฮะซึ่งปัจจุบันนะครับตี๋น้อยนะครับเป็นแบรนด์สุกี้บุฟเฟ่ราคาประหยัดนะครับที่ยังสามารถทำกำไรได้เพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบราคาถูกนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อวัตถุดิบในปริมาณมากๆนะฮะเนื่องจากเน้นตลาดแมสนะครับแล้วก็มีการขยายสาขาที่เยอะนะครับก็เลยสามารถบริหารต้นทุนได้ดีนะฮะ เมื่อเราดูถึงกลยุทธ์ของทั้ง MK แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าทั้ง2แบรนด์นี้ครับได้แบ่งตลาดกันอย่างชัดเจนนะฮะโดย MK นะครับจะเน้นสินค้าคุณภาพนะครับแล้วก็ประสบการณ์พรีเมียม ส่วนตี๋น้อยนะครับก็จะเน้นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็การบริการที่รวดเร็วนะฮะ ดังนั้นนะครับทั้ง2แบรนด์นะฮะจึงไม่ต้องแข่งกันลดราคาอีกต่อไปเพราะว่าต่างคนนะครับต่างมีตลาดเป็นของตัวเอง MK นะครับมีลูกค้าที่พร้อมจ่ายเพื่อประสบการณ์ที่ดีแล้วก็คุณภาพที่เหนือกว่า ส่วนตี๋น้อยเองนะครับก็มีลูกค้าที่อยากได้ความคุ้มค่าในราคาที่เข้าถึงง่าย ก็เหมือนกับมือถือครับ MK มันก็เหมือนกับ iPhone นะฮะส่วนตี๋น้อยเองก็คล้ายกับ Xiaomi นะฮะทั้งสองนี้นะครับมีลูกค้าคนละกลุ่ม แล้วก็มีกลยุทธ์ราคาคนละแบบนะฮะ เราอย่าดูแค่ราคาที่ต่างกัน100บาทนะครับแต่จะต้องดูเบื้องหลังของราคานั้นนะฮะว่ามันสะท้อนถึงคุณภาพนะครับต้นทุนแล้วก็กลยุทธ์อย่างไรบ้าง แล้วเราจะสามารถเข้าใจได้นะครับว่าธุรกิจเนี่ยอยู่ได้ด้วยอะไรนะฮะ ซึ่งจากข่าวระหว่าง MK และสุกี้ตี๋น้อยนี้นะครับถ้าหากท่านคิดให้ดีนะฮะทั้ง2แบรนด์นี้นะครับได้ประโยชน์จากพื้นที่โฆษณาไปเต็มๆเลยนะฮะก็จะมีคนเข้าไปทานทั้ง2ร้านเยอะขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ